มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขอเชิญคุณเบลล่าราณีขึ้นมาเลยค่ะ
เชิญครับ
ช่วยหน่อยใจ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเบลล่าเลยนี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีทุกคนค่ะ
บ เป็นยังไงนะภาษาเหนือที่บอกงามปลาล่ำปลาเหลือประมาณไหนขออีกรอบนะ
งามปลาล่ำปลาเหลืองามขนาดเลยเจ้า
โอ้
น่ารักไหมครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ
น่ารักไหมคะ
โอ้โหวันนี้ตื่นเต้นและดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาสัมผัสตัวจริงของคุณเบลล่าราณีนะฮะต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆครับที่มาร่วมงานกับทางบูธของ
ใช่ค่ะ
BESTINTERNATIONAL ของเรานะครับ
ดีใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับเบสด้วยค่ะ
ถามความรู้
พี่จอห์นสันรู้สึกเก่งๆนะคะ
เก่งๆเลยนะฮะไม่เคยเจอตัวจริงตัวจริงสวยมากๆ
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
อเจ้าในฝันของผมได้เห็นแล้วของจริงนะฮะ
โอ้โห
อุ้ยพี่หมื่นพี่หมื่น
ขอเสียงแฟนคลับอเจ้าหน่อยแล้ว สุดยอดมากๆเลยนะฮะก่อนอื่นเลยอยากถามความรู้สึกครับของคุณเบลล่านะที่ได้มาร่วมงานกับเบสในครั้งนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
เบลว่านะเบสเลือกคนที่เหมาะแล้วค่ะ เพราะว่าเบลเป็นคนชอบเที่ยวมาก คือเป็นการเที่ยวอ่ะเป็น passion ของเบลแล้วมันเป็น goal ของเบลว่าในทุกๆปีเบลจะต้องได้ไปเที่ยวไม่งั้นแบบโอ๊ยเราทำงานอย่างเดียวมันเหมือนมันมองไปข้างหน้ามันไม่มีเป้าหมายค่ะเบลก็เลยใช้การมีแบบตั้งทริปในแต่ละปี
โอ้โห
ซึ่งแบบปีหนึ่งอย่างต่ำก็คือเป็น 3-4 ทริปหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำค่ะ
โอ้โห
ก็เรียกว่าเป็นสายเที่ยวตัวจริง
ค่ะ
แล้ว
ที่สุด
พอมากับบริษัททัวร์เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยมันเลยเป็นความเหมาะสมที่ลงตัวนะ
ใช่ คือคุณ
คนชอบ
ไม่คุณนึกออกไหมคือเดี๋ยวนี้เราไม่ชอบความเขาเรียกว่าอะไรแบบเนาะลำบากเนาะที่จะต้องมาทำอะไรคือ
ค่ะ
อันเนี้ยเขาจะมี service ที่มัน full service ให้เราเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราจะได้ไปเที่ยวอย่างสบายใจแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรด้วยค่ะ
งั้นก็หมายความว่าปีนี้พี่เบลล่าก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศมาใช่ไหมคะ
คือเพิ่งไปมาเมื่อสิ้นปีค่ะ
เราเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าแบบทริปในการเดินทางเป็นยังไงบ้าง
สำหรับทริปการเดินทาง เอาจริงๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะมีความสมบุกสมบันแต่เดี๋ยวนี้รักสบายแล้ว
ค่ะ
<laughs> ก็จะเลือกไปอะไรที่เราจะการเที่ยวคือการที่จะได้พักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเลือกอะไรที่ค่อนข้างมีความพอดี จะชอบธรรมชาติ จะชอบแบบไปดูวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆแล้วมันคือเรื่องจริงนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าการไปเที่ยวเอง
ค่ะ
นะฮะอุ้ยเราจะต้องได้ทริปที่ตรงใจแต่จริงๆแล้วไปถึงแล้วลำบากมาก ต้องวางแผนต้องดูแลคนที่ไปทริปกับเราต้องรองรับความรู้สึก และการดีลสถานที่ต่างๆอะไรนี้มันวุ่นวาย แต่การไปกับทัวร์มันคือเขารับจบให้ทุกอย่าง
ค่ะ
เราเตรียมตัวแล้วเราได้ไปเที่ยวจริง
ค่ะ
ๆ ได้ไปสัมผัสได้ไปพักผ่อนจริงๆนั่นเองนะครับผมแต่ทีนี้ผมแอบสงสัยอย่างหนึ่งนะฮะคุณเบลล่าเองนะครับแน่นอนครับโอ้โหเป็นงานในวงการนี้มีเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แทบจะตลอดทุกวันนะฮะทีนี้เวลาเราจะไปเที่ยวแต่ละทีมันก็ต้องมีการแบ่งในเรื่องของการเตรียมตัวใช่ไหมครับทีนี้ให้ความสำคัญกับอะไรเป็นหลักครับ ระหว่างเรื่องของเวลาเรื่องของสถานที่หรือว่าเรื่องของรูปแบบการเดินทางครับ
โอ้โหแปลว่ามันเป็น ทุกอย่างที่มันต้องประกอบกันนะคือมันอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่ได้เลยคือที่แน่ๆคือ เราต้องวางแผนเรื่องเวลาก่อนเนาะเรามีเวลาแก๊ปกี่วันเราจะไปกับคนกี่คนอย่างเงี้ยแล้วก็รูปแบบในการเที่ยวจะเหมาะสมไหมกับคนที่ไปร่วมกับเรา
ค่ะ
มันก็จะต้องดูแบบองค์ประกอบในทุกๆอย่างอย่างนี้ด้วยแต่เบลชอบที่นี่ตรงที่เมื่อกี้แอบถามแล้วถ้าไปสองคนได้ไหมคะสามคนได้ไหมคะคือรับทำทุกอย่างให้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะเสริมนิดนึงนะคะบริษัท BESTINTERNATIONAL ของเราสามารถแบบออกแผนทัวร์ได้ตามลูกค้าได้เลยว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนเวลาไหนเมื่อไหร่สามารถ plan ได้เลยค่ะ
ซึ่งความจริงอะคำว่าทัวร์เนาะคนก็จะคิดว่าเราจะต้องไปกับคนที่ไม่รู้จักหรือว่าโอ้ยไปกับคนเป็นร้อยอย่างนี้หรือเปล่าแต่ที่จริงคือไม่ใช่อันนี้คือเขาจัดทริปให้เรา
ใช่ ค่ะ
จัดทริปเป็นกรุ๊ปเหมาส่วนตัว
ใช่แล้ว
อ่า
เฉพาะครอบครัวเราได้เลยนะครับ
ใช่ฉะนั้นมันก็คือเราสามารถดีไซน์ได้เลยว่าเราอยากไปเที่ยวแบบไหน
ใช่ค่ะแล้วแบบนี้พี่เบลล่ามีทริปพักผ่อนในฝันไหมคะว่าอยากไปประเทศนี้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้มีแผนไหมคะว่าทริปในฝันของพี่เบลล่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
โอ้อยากลองไปประเทศที่ไม่เคยได้ไปมาก่อนค่ะแล้วก็เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงอย่างเช่นนะคะเพราะว่าอยากไปหลายที่คาซัคสถาน
โอ
โอ้
เคยเห็นภาพไหมคะคือเขาแบบวิวสวยมากแล้วคือเบลเชื่อว่ามันเป็นธรรมชาติที่ยังคือสดใหม่อ่ะยังไม่ค่อยมีคนได้ไปอย่างเงี้ยค่ะหรือประเทศจีนอย่างเงี้ยก็น่าสนใจเขาก็เปิดรูทที่เที่ยวหลายๆที่ที่น่าสนใจหลายที่เลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ประเทศจีนก็ดีค่ะนัดดูซีรีส์จีนอยู่ผู้ชายจีนหล่อมากเลยค่ะ
อ๋อ <laughs> แล้วเราจะเดินตามถนนแล้วจะเจอเขาไหมคะ
ก็เป็น destiny พรหมลิขิตก็อาจจะเจอค่ะ
อ๋อโอเค
ถ้าผมบอกนิดนึงฮะทริคไปเที่ยวจีนแล้วให้เจอพศจีนหนุ่มจีนที่ถูกใจนะฮะ
ทำไงอ่ะ
ไปเข้าฟิตเนสครับเขาบอกว่าคนหล่อส่วนใหญ่ไปรวมตัวอยู่ในฟิตเนสกันหมดแล้วนะฮะ
หรอ
เดี๋ยวทาง BESTINTERNATIONAL จัดไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสประเทศจีนกันนะฮะถ้าเกิดใครอยากไปเที่ยวจีน
ไปค่ะไปค่ะ
ก็เรียกได้ว่านะฮะนี่ก็เป็นความรู้สึกนะครับของคุณเบลล่านะฮะที่ได้มาพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับผมแต่ว่าวันนี้คุณเบลล่ามาแล้วทั้งทีแน่นอนครับไม่ได้มาร้องเพลงให้เราฟังเพราะๆเฉยๆคุณเบลล่ามีของขวัญมาแจก
ใช่ค่ะ ใช่แล้
ของขวัญมาแจกสำหรับทุกคนที่อยู่ภายในงานตรงนี้แต่
ว
มันมีไฮไลท์นิดนึงมีแจกแค่3ชิ้น
ค่ะ ว้าวมี3ชิ้นเองนะ
มีแค่3ชิ้นเพราะฉะนั้นต้องช่วงชิงกันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เราจะขอเรียนเชิญ3ท่าน3ท่านขึ้นมาบนเวทีพี่เบลล่าจะช่วยเลือกได้ไหมอ่ะได้ไหมได้ไหมช่วยเลือกได้ไหม
ค่ะ
ให้เขา
เอางี้แล้วกันเอามือจับติ่งหูเอามือจับติ่งหูไว้นะฮะพอผมบอกชูมือขึ้นปุ๊บใครชูมือโดนใจพี่เบลล่าก่อนให้พี่เบลล่าเรียกขึ้นมาเลย
แยกกันมาเหรอ อ้าว
โอ้
นะฮะ
โหยากอ่ะ
อันนี้นะเอาไหมเอาไหม
งั้นเดี๋ยวช่วยดูฝั่งนี้นะคะ
จ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
ับติ่งหูตัวเองไว้อย่าจับติ่งหูคนข้างๆนะเดี๋ยวโดนด่านะครับ
จับติ่งหูตัวเองค่ะ
จับติ่งหูตัวเองนะครับถ้าพร้อมแล้ว1 2ติ่งหูติ่งหูอยู่ไหนไหน
สอง โอ้
เอาติ่งหูครับ1 2 3 2เอาแล้วไม่ทัน
ยากอ่ะ
ยากอ่ะเอาแบบนี้ดีไหม
อ่ะเรียกเลยครับ
เราตั้งเป็นโจทย์หรืออะไรดีไหมอ่ะ
หรือไม่ใครมีแบงค์20ดีไหม
เอาเลยเหรอ
ใช่
อ่ะ
หรือว่าใครเกิดวันที่22
22ครับพกบัตรประชาชนมาเลยครับ22ครับมาครับเรียน
เหรอ
อุ้ย
เชิญครับ1ท่านครับ
มีหนึ่งคน
ขึ้นมาขึ้นมา
วันที่22มันเลขมงคลหรืออะไรครับ
วันนี้ค่ะใช่วันนี้วันที่22
อ๋อวันนี้โอเค เชิญครับ22ครับเรียนเชิญครับมีบัตรประชาชนมาไหมฮะ
อ่าโอเค
เรียนเชิญเลยนะฮะ มาครับมาครับ
มาได้เลยค่ะมาเลยค่ะ
1ท่านแล้ว2ท่านแล้วด้านนี้ครับที่ชูมือขึ้นมานะครับ
ถ้างั้นเอาเป็น
มีคนต่อรอง
ถ้างั้นเอาเป็น
นี่ไงมีแล้ว
ปีนี้เบสครบรอบ13ปีใช่ไหมคะ
โอเคได้แล้วนะครับ 22 ท่านแรกครับมาแล้ว
ได้ครบแล้วใช่ไหม
โอเคค่ะเชิญเลยค่ะ
เรียนเชิญครับคุณแม่ครับ คุณแม่ครับนี่มีการตรวจบัตรเหมือนเราจะเข้าผับยังไงไม่รู้นะฮะ
มี การตรวจบัตรนะคะ
โอเคครับคุณแม่คุณแม่หาบัตรประชาชนไม่เจอเอาเป็นใบรับจำนำก็ได้นะคุณแม่ครับ ใบรับจำนำมีบอกวันเกิดไหมฮะ
เนี่ยใบขับขี่มีบอกวันเกิด
ใบขับขี่มีบอกอยู่นะครับวันที่22ครับมาครับ
ตอนนี้เรายังขาดอีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนครับ
อ่า
ปีนี้เบสครบรอบ13 ปี
ครับ
ใครเกิดวันที่13ขึ้นมาเลยค่ะมาเลย
อ่ะ 13ครับ
อุ้ย
มีคนต่อรองนะฮะ ได้แล้วครับได้แล้วครับวันที่13ครับเอาแล้ว
โอ้ ฝั่งนี้ก็มีหนึ่งท่านค่ะ
เอาแล้วมีของรางวัลแค่3ชิ้นครับ
มี3ชิ้นมีเพิ่มอีกชิ้นไหมคะ
เป่ายิงชุบกันครับ2คนนี้
ได้ค่ะได้
ได้4ชิ้นเลยนะโอเคมีของรางวัลเพิ่มให้เป็น4ชิ้นนะครับเราได้ผู้เข้าเล่นเกมกับคุณเบลล่าทั้งหมด4ท่านด้วยกัน
ได้ค่ะ ทั้ง4ท่านคือได้เล่นเกมนะคะเพราะเดี๋ยวจะมีคำถามถ้าใครตอบถูกถึงจะได้ของรางวัลค่ะตรงนี้เลยเดินตรงนี้เลยค่ะ
เรียนเชิญนะครับ คำถามของเราก็
แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะด้วยความที่คนเยอะขึ้นเดี๋ยวเราลดจำนวนลงแล้วกันเดี๋ยวเขาจะตอบกันไม่ถูกทุกคน
ลดจำนวนลง
หมายถึงว่า
ลดจำนวนของขวัญ
จากคำถามค่ะ
โอ้ยคำถามง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าหนูรู้คำตอบ
คำถามง่ายมากเพราะฉะนั้นเอางี้แล้วกันนะครับคำถามเนี่ย
ค่ะ
ใครตอบไวก่อนก็จะได้สิทธิ์ก่อนนะครับเพื่อที่ว่ามันห้ามตอบซ้ำกัน
ค่ะ ใช่ หนึ่งคำถามห้ามตอบซ้ำกันคำถามง่ายมากเพราะว่าพวกเราเป็นแฟนคลับพี่เบลล่าอยู่แล้ว
โอเค ถูกต้องครับ
คำถามก็คือ
พี่เบลล่า เล่นละครเรื่องอะไรบ้างคนละหนึ่งเรื่องครับ
บุพเพสันนิวาส
อ้าวบุพเพสันนิวาสใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ใช่แน่นอนนะฮะบุพเพไปแล้วนะครับ
มีไปแล้วนะคะ
บุพเพไปแล้วนะครับพี่เบลล่าเล่นละครเรื่องอะไรบ้างครับมีโพยครับมีโพยครับ
คุณแม่อย่าตื่นเต้นคุณแม่
อย่าตื่นเต้นนะคะ
อะไรครับ
กรมกรรม ตอบได้อีกไหมคะ
กงกลาง
กรงกรรมโอเค
ถูกต้องครับสองท่านแล้วครับ
ถูกต้องค่ะ
คุณพี่ครับมีโพยไหมฮะ
พรหมลิขิตถูกต้องค่ะอ้าวเราคุณแม่เราสู้เขา
พรหมลิขิตถูกต้องครับ มีโพยไหมครับ
แรงเงาอาจจะยังนะคะคุณแม่แรงเงาอาจจะยัง
มีไหมครับ
มีไหมคะ
มาเร็ว
ปฏิ
โอยฟาน
ถูกต้องค่ะ
เย้
ส่งซิกกันสุดฤทธิ์
นี่แหละฮะความน่ารักของคนไทยเรานะฮะช่วยสนับสนุนกันนั่นเองนะครับก็
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เรียกได้ว่าตอบถูกหมดทุกคนเลยนะครับของรางวัลพิเศษในวันนี้นะครับก็จะเป็นของรางวัลที่ทางคุณเบลล่ามอบให้นะฮะนี่จาก BESTINTERNATIONAL ของเรานั่นเองนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่เบลล่าเป็นคนมอบให้นะคะ
ครับผมขอเรียนเชิญครับ ครับ อีกหนึ่งอันขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ อีกอันหนึงอยู่ข้างหลัง อีกอันหนึง
อีกอันหนึ่งครับเรียนเชิญครับ โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ เล่นเกมของเราในวันนี้ด้วยนะคร
ใช่แลั
บ้
วเดี๋ยวเซลฟี่ให้หนึ่งรูปนะคะ
เรียนเชิญเรียนเชิญ โอเคครับ
หนึ่งสองแช่ โอเคค่ะ
และในโอกาสนี้นะครับผมต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับบุคคลสำคัญนะฮะที่ทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณบุ๋มกุลชลีปรีชยาดีกุลนะฮะกรรมการบริหารบริษัท
ค่ะ
BESTINTERNATIONAL Travel and Agency จำกัดนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งท่านนะครับคุณหมูคีรีรัตน์สันทิศิรินะครับประธานกรรมการผู้บริหารระดับสูงนะครับขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณเบลล่าราณีขอเรียนเชิญครับ สวยมากนะครับคอนเซ็ปต์ผ้าไทยของเรานะครับ เชิญนะครับ ให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพกันไปนะครับ
ใช่ค่ะสามารถกดถ่ายรูปได้เลยนะคะ
โอเคครับลำดับต่อไปนะครับต้อง
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณเก่งทัชยะนะคะแล้วก็คุณจีน่าวิรยาขึ้นบนเวทีค่ะถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
คุณบุ๋มกับคุณหมูยังคงอยู่ด้วยกันนะครับ
เป็นอีกหนึ่งเฟรมนะคะสำหรับ brand ambassador ของเราด้วยค่ะพี่เก่งทัชยะนะคะแล้วก็พี่จีน่าค่ะร่วมเดินทางกับเราเกือบทุกทริปเลยค่ะ สื่อมวลชนสามารถถ่ายรูปร่วมได้เลยนะคะ ร่วมถ่ายรูปนั่นเองค่ะ
เชิญนะครับ ขอบคุณเหล่าบรรดาพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับที่ให้ความสนใจมาในงานวันนี้นะครับ สักครู่นะครับเตรียมตัวนะครับรบกวนทุกท่านมองกล้องกลางนะครับพี่ที่ชูมืออยู่นะครับเอา1 2 3ยิ้มแย้มเฮฮาครับ กล้องภาพเคลื่อนไหวนะครับภาพวิดีโอครับ
วิดีโอค่ะโบกไม้โบกมือได้เลยค่ะ
ครับและลำดับต่อไปนะครับต้องขอมอบช่อดอกไม้นะครับให้กับคุณเก่งทัชยะนะครับคุณจีน่านะครับ ครับ
โอเคค่ะร่วมถ่ายรูปด้วยกันอีกสักหนึ่งช็อตนะคะ
ครับขอสลับตำแหน่งนิดนึงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามองกล้องกลางนะครับซ้อนไหล่กันนิดนึงครับทุกท่านครับ นะฮะจะเป็นการจัดลำดับคิวในการถ่ายภาพเพื่อนำลงสื่อต่างๆนะครับ กล้องกลางครับเรียบร้อยครับกล้องกลางพี่เสื้อขาวนะครับสุดหล่อของเราครับ โอเคครับขออนุญาตเก็บดอกไม้นะครับ อีกหนึ่งช็อตนะครับแบบไม่มีดอกไม้ครับ รบกวนทุกท่านขยับขยายทางนะครับ ปรับโฟกัสนะครับ มองกล้องกลางเลยครับ กล้องกลางพี่เสื้อน้ำเงินนะครับวิดีโอไหมครับวิดีโอไหมครับวิดีโอนะครับมาครับ
วิดีโอหนึ่งช็อตค่ะ
เย้ กล้องหลังด้วยนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับเป็นวิดีโอทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับช็อตนี้นะครับและยังเหลืออีกหนึ่งท่านนะครับต่อไปนะครับผมต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับตัวแทนสมาคมไทยบริการท่องเที่ยว Smile Travel แล้วก็ Mini World Travel นะครับขึ้นทีละ2เจ้าเลยนะครับเทสมายทราเวลมินิเวิลด์ทราเวลครับ
ใช่ค่ะเรียนเชิญเลยนะคะเรียนเชิญถ่ายรูปค่ะ
เลยจ้าโอเค ครับ โอเคครับอันนี้ช็อตเดียวเลย
แล้วก็ Lovely Smile Tour ค่ะขึ้นมาได้เลยค่ะ
เชิญเลยครับเข้าประกบข้างพี่เบลล่าได้เลยครับ
เรียบร้อยแล้ว จ้ะ
อ้าว จะให้อยู่ต่อเหรอ กลับแล้วค่ะ ฮะ โอเคได้ ติดรถไปเหรอ ติดรถไปเหรอ แต่ว่าเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวทำงานอันอื่นก่อนนะ เร็วนะเร็วนะคิดถึง เร็วเร็ว